ไม่ไม่คันเต็มน้องไม่ไม่สมัยเราลองมือมวนขอต้นสนนั้นพี่น้องขอรับคอนย้อนเสกัน ตะวันควันตะวันมาถึงแล้วมาแล้วมันไปไวเอาไม่มันไปบานมาแล้วดูกี่ครั้งเมื่อไวตื่นสวย เฮ้ยอย่าพี่อย่าพี่อย่าละพี่อย่า
สอยพี่น้องพักสอย สอยสอยละพี่น้องพักสอยก้นขอดขอดเพิ่นเอิ้นก้นขี้หอย ก้นมีหมอย มีหมอย มีหมอยเพิ่นเอิ้นก้นเข่าโพดก้นโอดโตดก้นก้นสอดก้นไส้ ก้นมีไล่และก้นเต็ดก้นตอ ก้นเป็นนอผู้สาวกินเบียร์หลาย
นางเอ้ยอายไปมาลงเฮ็ดน้องนกน้องจ่าลงกับเอาเป็นผู้สาวแม่ห่างเป็นผู้สาวแม่ห่างมีแนวละบ่กลัวเฮ้ยอย่าพี่อย่าพี่อย่าละพี่อย่า
สอยพี่น้องพักสอย สอยสอยละพี่น้องพักสอยนกขี้ทีกระบินข้ามไปกุ้งผู้ใดลงพุ่ง ลงพุ่งกับว่าตัวเองมีทองอันนี้กับว่าสอยจักหน่อยสิสอยเอง
วนสวน วนสวนสวนกล้วยตานีวานตักสิกินนกคักยังจังมางามนอกบ้านแถบ วนสวนวนสวนสวนกล้วยตานีคงยักษ์สิไว้ลกลงไผ่จังสิคือลกลงนอง น้องสาวเจ้าของลูกน้องเดือเสือไปสิสักกะตาใส่บัดเอาไผ่นกไปบ้านบัดเอาไผ่นกไปบ้านไปสิอยู่กะตาหนึ่ง เฮ้ยอย่าพี่อย่าพี่อย่าละพี่อย่า
สอยพี่น้องพักสอย พักสอยละพี่น้องพักสอย ไข่เป็ดเพิ่นกะเอิ้นว่าไข่เป็ด ไข่ไก่เพิ่นกะเอิ้นว่าไข่ไก่บัดว่าไข่ผู้ชายเพิ่นสิเอิ้นไข่หยา ว้า
ทำเอ้ยอายจะปลูกพันดอกบานในสวนให้มันหงอายจะปลูกพันดอกซ้อนอายจะปลูกพันด ลำซ้อนและซ้อนต้นกระดังงา อานิจากันเป็นไปกับบ่ได้ยิงจะดำน้ำกระสุกแต่ว่าสุกนักดอกไม้แต่ว่าสุกนักดอกไม้สั่งไม้แห่งเหี่ยวตาย เฮ้ยอยากนี่อยากนี่อยากนี่อยาก
สอยพี่น้องพักสอย สอยสอยละพี่น้องพักสอย สาวสำน้อยจะได้ผัวสำสองเงินค่าดองจะสิบ่เอาจะเก็บจะได้แต่รถถีบกับจะแลมสองก้อนอันนี้ก็บ่สอยจักไม่ที่สอยเอง จะมาเอาเถือกแต่เนาะพี่น้องเนาะ
คำเอ้ยพอแต่มาลำตรงนี้พรสวรรค์สินากรสินากรเอาไม่ตอนเถื่อนาเอาไม่ตอนเถื่อนาสินากรสู่การฟังต้องรับก่อนสู่การฟัง คุณค่า อ่อนแอนาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพวกแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันละก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันละก้อยซอยหอย เรื่องสุราก็ลิ้นมาจักหน่อยคำก่อยก่อยเฮาก็ถอยเลิกลาเดือนหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย ตะเวนคอยบ่ายบ่ได้หลายดอกสอนลำก่อนก่อนแคนลำแต่แคนเห็นหอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่ที่หอยแลนขาจ้อยมาเย็นดินเป็นเลยเนี่ยดีมีหอยจีอ่อนอ่อนมาก่อนนั่งเคียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา อ่อนแหนาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพวงแก้มเราเข้ากัน ตั้งแต่ทั้งมันละก้อยซอยหอยจีตั้งแต่ทั้งมันละก้อย